ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูเปอร์แฟรงค์อ่าฮะ วันนี้เราจะกลับเข้าไปเอาชีวิตรอดกับไอ้กวางผีอีกครั้งเพราะมันมีอัปเดตเขาว่ากันว่ามันมีเอเลี่ยน ufo ตกลงมาในป่านั่นด้วยนะฮะ นอกจากจะมีสารพัดสิงสาราสัตว์มีกวางผีแล้วยังมีเอเลี่ยนอีกอะไปดูกันดีกว่าว่าเราจะค้นพบอะไรแปลกๆกับ ufo นั่นได้หรือเปล่า Let's go เฮ้ยพี่โลก
แล้วไอ้ลูกกระจอกฮัสกี้เรากลับมาเกมนี้อีกครั้ง
ใช่แล้วเขาว่ากันว่ามันมีอัปเดตใหม่เหรอ
นี่ดูบนหัวจะได้เห็นป่ะเห็นโลโก้ป่ะ
แย้ม่วงเอ้ยแย้เขียว
มันคือเอเลี่ยนเว้ยเอเลี่ยน
ส่วนหมาเป็นคนตัดสวนหน้าหนวด
นี่เลยบอกเลยว่าเราจะเข้าไปด้วยคลาสใหม่นะครับผมเป็นเอเลี่ยนส่วนไอ้สูงป่าแฟงนี่มันเป็นเอ่อคนตัดไม้
ออกแนวกรรมกรเหรอ
แอะลุย
เดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งไม่เรามายังไม่ทำใจเลยอ่ะ
ไม่ต้องทำจงทำใจเลยอีกเข้าไปตั้งหลายรอบแล้ว
ก็คราวนี้เรามากันสองคนเปียวเหงา
เฮ้ยเราแขวแก้วแล้วหน้าเราอยู่มาตั้งร้อยคืน
มาแอบได้ยินมาเขาว่ากันว่าคราวนี้มันไม่ได้มีแค่อิคิมิโนโตะกวางผีแล้วนะพี่เหรอ
แน่นอนมันจะต้องมีเอเลี่ยนมาด้วย
ว้าวกลับมาแล้วสถานที่ที่คุ้นเคย
นี่ฮัสกี้ขอฉันโชว์ของก่อนโดโดโดเอ๊ะจะมากับสิ่งนี้ด้วยคลาสเอเลี่ยนได้บอกเลยว่าได้เรกัน
อะไรอ่ะอุ้ยปืนหล่อเท่มาอยากได้พี่ล็อกแรกกับขวานไหมอ่ะ
ไม่เอาปืนฉีดน้ำนะครับบอกเลยว่าพลังงานไม่มีหมดเติมเองได้แบบพลังงานเอเลี่ยน
แป๊บนึงพี่เหรอ
ตรงนั้นมีอะไรอ่ะ
นั่นสิมาเห็นอะไรเขียวๆตรงนั้นน่ะนี่อะไรอ่ะ Back up on its way
เฮ้ยกำลังเสริมกำลังมา
กำลังเสริมกำลังเสริมของอะไรอ่ะ
กำลังเสริมของเอเลี่ยนแล้วเปล่าวะไม่รู้ละเอากลับฐานก่อนเผื่อมัน <laughs> มีประโยชน์เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
นั่นไง
เฮ้ยนั่นไงฮัสกี้
ลูกกูเว้มาเจอเอเลี่ยน
เฮ้ย
เอาไปก่อกองไฟ
<laughs> เจ๊กึกนี่ความแข็งแกร่งโอ้โหยิงกระต่ายไม่โดนเลยยิงกระต่ายยิงกระต่าย
นี่เราก็เป็นของดีแน่นอน
เอ้ยมันเติมกระสุนด้วยตัวเองมันดีอยู่แล้วล่ะ
อุ้ย เบล
อะไรวะ
ตรงนี้มีหอคอยขอขึ้นไปดูหน่อยเผื่อมีของดี
ฉันจะล่าสัตว์เก็บเนื้อไว้กินตอนกลางคืน
เฮ้ยลูกกูพี่ฟาร์มมาเผื่อหมาด้วยเด
ครับ <laughs> โอเคโอเค
มาเจอสเปียร์ แค่เนี้ยหมดและเกลือกาก
อ่ามาช่วยเด็กคนแรกก่อนนี่เลยนะครับคลาสเอเลี่ยนเนี่ยมันจะสามารถมองเห็นได้ดีในที่มืดจริงป่าวะเขาว่างั้นนะ
ว้าวกลางคืนแล้วเบล
ไม่เป็นไรฉันเป็นเอเลี่ยนโอ้โหได้กู๊ดแอคแมวอ่ะบอกเลยว่าสามารถมาลุยคนเดียวได้มีเรกันสักอย่าง
มันยิงกวางได้เหรอ
เออยิงกวางได้ป่ะไม่รู้แต่นี่บอกเลยว่าใส่เดียวกับหมาป่าล้างฝูงก็ยังได้ครับคุณผู้ชมแน่มาเด้ มาเด้ จิ้ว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 อุ้ยโอ้โหพลังงานหมดพลังงานหมดแล้วเราจะเดินช้าลงครับนี่คือข้อเสีย
ส่วนหมาก็ทำหน้าที่ครับของต่อไป
เฮ้ยเฮ้ย มันมาแล้วไอ้กวางผีโอ้โหเด็กก็ต้องช่วยกวางก็ต้องหนีกวางไปโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจ็บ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 ดีมากโก้ฉันพา
แล้วก็พ่อมาละจ้ะ
ฉันพาพ่อมาหาแก เอ้ยไปเลยยิงไล่นี่แน่อุ้ยโอ้โหมัน damage ไม่เข้าเลยว่ะ
นี่พี่ล็อกจะมีนาฬิกาไว้ดูเวลาและจะได้เลิกเบียวสักที
เยี่ยมดีมากเลยหมาโง่อะเอาเด็กมาส่งแล้ว
สุดยอดไอเด็กน้อยหัดทำตัวให้มีประโยชน์หน่อยไปตัดไม้ดิ
เสียดายเด็กตัดไม้ไม่ได้อ่ะ
เด็กมันเป็นภาระอย่างเดียว
เหมือนแกเลย
เฮ้ยหมามีประโยชน์หมาตัดไม้ลูกก็ไม่มีอะไรแปลกๆบินอยู่บนหัวเรา
เฮ้ยอะไรวะอย่าบอกนะว่ายานยูโฟ
นั่นน่ะเราเจอ ufo เปล่าพี่เราไปหยิบกล้องมาถ่ายเร็วเราจะดังกันแล้วอุ้ยนั่นอะไรอ่ะ
เจออะไรไม่รู้รู้แต่ว่าเจอกวาง
อุ้ยลูกคุณพี่มันเหมือนยานมันจะตก
จะกำลังไป husky อุ้ยมันจะมาตกบ้านเราเหรอโอ้โนโอ้โน
นั่นไงเนี่ยมันกำลังจะตก
เฮ้ยตุ้ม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 
เราจะเจออีกวางผีไหมอุ้ยเช้าพอดีเลย
กวางหนีไปละ
มาจะเจอ spear เยอะไปไหนนั่นไงอุ้ยเบ้เหรอ
husky เราต้องไปดูที่เกิดเหตุด่วนมันเกิดอะไรขึ้น
พี่เรามีปัญหานิดหน่อยเหมือนมีคนเฝ้า
จริงเหรอ
เน้นเนี่ย
เฮ้ยโอ้โห
สู้สู้
แกจะสู้มันยังไงอะ
นี่ไงมันลงไปดอนนอนดมรากมะม่วงแล้วเบ้เหรอ
สุดยอดไปเลย
อุ้ยมีชิ้นส่วน ufo ด้วยเราเก็บได้เบ้เหรอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยยานอุ้ย
ว้าวเราก็ไม่ดูมาได้ไรอ่ะ
มันยังไม่หมดเลย husky เก็บเก็บกวาดยังไงเนี่ยยังเหลือเอเลี่ยนเอเลี่ยน หน้าเขียว
นี่ดูปืนมาดิ
ไหนเฮ้ย
Laser cannon
ว้าว husky แลกกัน
อุ้ยไปลองตรงข้างหน้านี่มีเออโบสถ์
อุ้ยหมาโง่อันนั้นมันเป็นอาวุธใหม่ของคลาสไซบอร์กเลยนะบอกให้อุ้ย husky ตรงนี้มีมีของ
มันมี ufo อีกลำนึงอยู่แถวๆนี้พี่ลองมาจำไม่ได้มันตกตรงไหนอะ
หมาโง่กลับมานี่ก่อนฉันมีของดีมาให้แกจะเอาไปเนี่ย
อะไรอะ
กลับมาเร็วกลับมาเร็ว
พี่ล็อกแหกตาดูพี่ล็อกเดินผ่านหมาไป
ชุดเกราะนี่ชุดเกราะ
สุดยอดไปเลยเอา
อ่ะเราไปดูที่เกิดเหตุที่ต่อไปดีกว่าไป
กด เอ็ม เนี่ยเราอยู่แถวนี้แหละพี่ล็อก
ด้านบนด้านบนเนี่ยด้านบนอุ้ยโอ้โหหมาป่าตาแดงต้องจำกัดมันก่อนครับคุณผู้ชมหมาป่าตาแดงนี่มันโหดโหดเหี้ยม
โอ้ดูปืนหมาดิแรงหมอ
เฮ้ยโอ้โห ว้าวสุดยอด
เฮ้ยโอ้แต่ชาร์จนานมาก โอ้เสียงชาร์จน่ากลัวมากเสียงชาร์จดังฮือดื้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 อ
มังโง่มี <laughs> มังโง่มีข่าวดี map map ยังเปิดไม่สุดอะไปไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหพี่ล็อกกอย
กลับบ้านไปเปิด map ก่อน
ไม่มาจัดการให้โอ้เดือติดเดือติด
นี่ ไปกลับบ้านกลับบ้านไปฟาร์ม map ก่อน
อันนั้นนั่นน้อยไอ้พวกกิกกี้มาอีกแล้ว
ไม่กลัวแล้วคราวนี้บอกเลยว่ามีอาวุธเอเลี่ยนไว้ประเบอร์กับมัน
ฮ่าฮ่า
บอกเลยว่าปืน cannon ของมังโง่ยิง
พี่ล็อกดีแล้วเข้ามันชาร์จนานเหรอ
เนี่ยยิงกลับหลังยิงกลับหลังโชว์
ทำไมหมารู้สึกว่าปืนมัน reload นานเป็นชาติเลย
นี่ครับนี่เอาอันนี้มาต่อแล้วเราก็จะสามารถที่จะก่อกองไฟได้ดียิ่งขึ้น
ไปเก็บอุปกรณ์เอเลี่ยนกันดีกว่าเว้ย
นี่จุดต่อไป husky อยู่ทางขวาของบ้านเรานี่ไงจุดตกจุดต่อไป
ในโอ๊ตเจ็บ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยกระเป๋า suitcase meat sandwich อุ้ยกินได้ไหมเนี่ย ว้าวกินกินเข้าไปแล้วเป็นไงอะ
อุ้ยไปลองดาบ Star Wars
ว้าวว้ วรอดใช่ เก็บแล้วอืม
ทำไมมัน night approaching แล้วมันมันมืดเร็วจังเลยอะ
อืม อุ้ยแต่อีกจุดหนึ่งมันอยู่ใกล้ๆกันหมาโง่
คิว item
อืม อืม
reload นานไปจำนวนมา
เฮ้ยเฮ้ยเหมือนมีทางเข้าอะไรไม่รู้ husky
ไหนนะเข้ายาน
เก็บของก่อนอุ้ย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 อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
อุ๊ย ได้ของดีเก็บ
เก็บดิเก็บอุ้ย
แล้วนี่อะไรอ่ะ
teleport to mothership ว้าว
อุ้ยไปขึ้นยานแม่
มันไม่รอ <laughs> มันไม่รอผมเลยครับคุณผู้ชม
ลูกพี่นี่ที่ไหนเนี่ยแล้วกวางมันจะอุ๊ย
นี่คือยานแม่
ดีฮะ
นี่ไงสแกนสแกนม่านตาจุ๊จุ๊สแกนไม่ผ่านอ่ะ
มันต้องเอาเอเลี่ยนสแกนเปล่าเนี่ยจับจิกหัวมาไป ว้าวสุดยอดไปเลย husky ไอคิวแปดแสนพี่ยก
โอ้ อย่าเพิ่งก่อนจะแปดแสนดูข้างในด้วย
นี่แหละ
อืม
เฮ้ยตกใจข้างหลัง
โอ้ย โอ้ยนี่มันลาปะคุณครูมันมันละ
โอ๊ยเจ็บ มันมันพูดแย่แย่แย่ด้วยพี่ยก
ภาษาเอเลี่ยนที่ฉันรู้ภาษาเดียวอ่ะนั่นก็คือ
โขมสะกึบสะกึบโขมกึบกึบเบอร์
มาสแกนเนี่ย husky ฉันฉันรู้สึกได้ว่าข้างในจะมีงานรอเราอยู่
มันจะมีบอสหรือเปล่าอุ๊ย
ว้าวอะไรอ่ะเปิด
ว้าวไอศเทม
เปิดก่อนเลยเปิดก่อนเลย
อุ้ย นี่อะไรอุ้ยเข้าของโกยเข้าของรออะไร
หีบบัตไลเยียข้างในจะมีอะไรอยู่ ว้าวเลเซอร์โอ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยพี่ล็อก
laser cannon นะอืม husky บอกเลยทีเดียว
พี่ล็อกจัดการเลยหมากำลังหิว item
บอกเลยโคตรแรงโคตรแรง
พี่ล็อกมาได้ซ้ำมามาไม่อยู่แล้ว
เออพลังงานหมดแป๊บนึงหวังว่าช่วยช่วยพี่ด้วยเอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่
อุ้ยไอใหญ่ใหญ่เลยไอใหญ่ใหญ่ฮัจเจ้าเจ้าเจ้าจะฮิปโป พี่ล็อกมาเสียดายอะหมามีอันนี้สองอันแล้วอะหิ้วกลับบ้านอีกอันได้ปะ
มันไม่มีใครให้ใช้แล้วหวังก็แล้วเรากลับบ้านไงอ่ะนั่นน่ะประเด็น
นี่เปล่า เมื่อกี้มันเปิดประตูต่อหน้าหมาเลยพี่
จริงเหรอ
ลองดูไหม
ได้ป่าวะ อ่ะลองดูนะอ๋อกลับมาที่ยานเดิมครับคุณผู้ชมว้าว
อุ้ยแล้วกลับมาเป็นตอนกลางวันพอดีเลยรอดอีกกวางผี
สุดยอดกลับไปที่แคมป์ไฟของเรา
แย่กองไฟเราขยายแล้วเราไปหา ufo อีกที่นึงได้แล้วเว้ย
จัดไปเนี่ยใช้บูธให้เป็นประโยชน์เรายังเหลือจุดเกิดเหตุอยู่อีกหนึ่งที่ครับคุณผู้ชม
จำได้มันต้องฝ่าดงปู่ของปู่ไปก่อนลาก่อยปู่ไม่ว่างเล่นด้วยหรอกนะจ๊ะ
นี่ไงวิแล้วเราเจอหนึ่งได้ถึงสอง husky เราเจอที่อยู่ของเด็กด้วย
แป๊ะหนึ่งอะเว้ยปูปู ปูยามะ ไม่ ที่เรามาติงตองหมาไม่ปืนแต่หมาเอาสเปียร์ไปจิ้มปู่เอ้ยมันอยู่กับหมีเว้ยแล้ว
เปิดปืนฉีดน้ำหน่อยหมี โอ้ยโอ้ย no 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 husky เร็ว husky เร็ว husky
มันยังชาร์จอยู่เลยนี่
สุดยอดได้หนังหมีหนังหมีเราสามารถที่จะช่วยเด็กอีกหนึ่งคนได้เลยว้าวซ่า
จังหวะนี้แหละเข้าไปแล้วเข้า
อ่ะมาโง่
เอาไอเทมก่อนเด็กทีหลัง
<laughs> อุ๊ยโอ้เพชรฟรี
อุ้ยน้องหนูร้องไห้อุ้ยปอสระอือนอแต่ไม่มีอันไหนเด็ดเท่าของที่เรามีแล้วหรอเบ้
ใช่เราบอกเลยว่าเราใช้เทคจากต่างดาวได้ดีกว่าเยอะมาโง่มาโง่แกมานี่ดิมาโง่แกมาตรงนี้เร็วเดินตรงนี้เร็ว
ตรงนี้คือตรงไหนอู้ว้า
นี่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 ตรงนี้ตรงนี้
ไหนอะโพชิงนะเบ้โอ้ย ลูกกูพี่อะบูบี้ฮัสกี้เก็บของก่อนทำตัวให้มีประโยชน์
เก็บของอุ๊ยข้างบนมีอะไรฮัสกี้ฉันว่าเราต้องหลบข้างบนแล้วล่ะตอนเนี้ยเรากลับบ้านไม่ทันแล้วล่ะ
กวางปีนบันไดเป็นปะ
ฉันว่าไม่เป็นปิดประตูด้วยเดี๋ยวยุงเข้าแกเนี่ยเอาประตูปิดไม่ได้อะ
มาว่ามันอยู่ข้างล่างแน่เลย
ไม่มีฮัสกี้มันไม่ขึ้นมามันไม่ขึ้นมาเราปลอดภัยตรงนี้ก็คือสถานที่กักขังเด็กคนที่สี่นะครับคุณผู้ชมตอนนี้เราช่วยไปแล้วห้าคนอุ๊ยงานงอกนิดหน่อย อืมนี่มีหนังหมีด้วยเอ้ยโอ๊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 ย
อุ้ยปืนฮีทปืนฮีท
ปีนฮึด
ปีนฮืด
ปีนฮึด
ในในดาบเลยก็ได้นี่ดาบ Star Wars เลยนะ
อ่ะเก็บเนื้อให้หมดนะครับแล้วก็ไปช่วยเด็ก
อุ้ยนี่ไงมันอยู่ไอ้มีปอกคอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยังยังไม่หมดนะเนี่ย เออกุญแจจุนแจจุนแจ
มีไหมตัวข้างหลังพี่หรอกโอ้กระสุนหมดกระสุนหมุนมาหยิบกุญแจก่อนแล้วล่ะ
โอ๊ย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 เบล
ทุกคนพี่ล็อกตัวเย่เฮ้ยพี่ล็อกเดี๋ยวก่อนแมวมี bandage
จำกัดจำกัดหมีก็มังว่า
คือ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 นายอภพชิงด้วยเจริญละโกย
เร็วเข้ามังว่าเร็วเข้าโอ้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 
โอ้ยกวางกวางโอ้โหกวางควรตูด เจริญนี่เสือป่าจระกวาง
เข้าถ้ำเลยหวังว่าเข้าถ้ำเข้าถ้ำ
เข้าเบล
เข้าถ้ำก่อนเข้าถ้ำก่อนเข้าถ้ำก่อน เฮ้ยมันมัน
ลีไว้ พี่ล็อกรีไว้ไม่ได้แล้วเหรอ
ต้องรอเพื่อนมาชุบอย่างเดียวอ่ะ
เจริญแล้วพี่ล็อกก็รอกลางวันก่อนแล้วกันเนาะ
อ่ะก็ได้
Fifteen minutes later.
ลูกพี่อย่าไปบอกเขาเนาะเขาว่าเราตุยเย่กันแบบทุเรศทุลังขนาดไหน ที่แน่พี่ล็อกอย่าลืมกินข้าวเนาะ
โอ้เกือบลืมแล้ววัยรุ่นใจร้อนไปช่วยเลย
ทุกคนเดี๋ยวดูชะตากรรมพี่ล็อกเนาะ
แกเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้ดั่งใจฉันช่วยเด็กเออแค่นั้นแหละเปิดหีบ เอ้ยสุดยอดสตองแอคฮัสกี้บอกเลยว่าคุ้มมากไปกับฐานโลกกับฐาน
เราแอบเข้าไปในประตูเนี่ยเข้าไปในตู้นี่ได้ไหมมาอยากรู้อยากลอง
คุณผู้ชมรู้อะไรไหมครับเมื่อกี้แทนที่มันจะเอาปืนยิงหมีมันปล่อยให้หมีสวบตัวเองตายครับ
ทุกคนดูดิพี่ลองมารอดอ่ะมาหลบอยู่ในกระต๊อบเนี่ยไอ้กวางผีมันเข้าไม่เป็น มันโง่
อืมตอนนี้เราเอาเด็กมาครบแล้วครับคุณผู้ชม สี่คน
เจ๊ ลูกก็ไม่มารอดไม่ได้ไงก็ไม่รู้ไม่ละคน
ดูซิว่าคราวนี้เราจะรอดไปถึงคืนที่เก้าสิบเก้าได้หรือไม่
ยังจะคาดหวังอีกเหรอ มาได้ยินเสียงเหมือนมีคนเบล
โคตรเฟี้ยวเลี้ยวหน้าขมำ <laughs> มาก็บาชุบลูกพี่แล้วข้าวดูแบนเดดเพียบ
บอกแล้วว่าอย่าเบียว
เหยียบนงเหยียบหน้านี่ไม่รักษาความเป็นพี่น้องกันเลยนะ
พี่ล็อกรีบขึ้นกระต๊อบมาก่อนแล้วมันกลางคืนแล้วเนี่ยโอ๊ยกวางอยู่ข้างล่างฮัสกี้เลยพี่
เฮ้ยอุ้ยโอ้ฮัสกี้ฉันไม่เก็บหิ่งห้อยแล้วมันได้ประจุอะไรก็ไม่รู้
งั้นพี่ล็อกเก็บไปเลยเนี่ยหมาล่อกวางให้อยู่เดี๋ยวมันเดินไปไมเคิลแจ็คสันอยู่ตรงนี้
มางองานข้าวนิดหน่อยฉันหิว
เก็บผลไม้รากไม้กินไปก่อนแล้วกัน
อุ้ยตอนนี้มีหอคอยขอขึ้นไปก่อนขอขึ้นไปก่อน
ตำแหน่งที่หมาอยู่มันมีสัญลักษณ์เหมือนตีเหล็กพี่ล็อกเห็นปะ
เออเห็นจริงด้วย
เดี๋ยวรอเช้าก่อนเราไปสำรวจกัน
ได้เลย
พี่ล็อกอยู่ไหนมายังหาพี่ล็อกไม่เจอเลยมันจะกลางคืนอีกรอบแล้วเนาะ
มาเราต้องฝ่านี่เข้าไป อืมโอ๊ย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 หมาโง่อย่าบอกนะ
ตีเข้าไป เฮ้ยหมาเข้าไปบูเบียวแล้ว ว้าวไหนอะโพชชิงด้วย เอาแล้วหมาปีนขึ้นมาข้างบนได้ไง
ปีนได้ปีนได้
นี่เนี่ยหมาอยู่จุดสูงกว่า โอ๊ยเบ
นี่เอาแบบ
พี่ลองมี bandage husky ชุบเร็ว หมามี med kit ด้วยพี่ลองเก็บมาใช้ประโยชน์ได้
นี่มันคืออะไรนี่โอ้นี่ไง
มันเหมือนเป็นที่ตีอะไรบางอย่าง
เราต้องเก็บให้ครบสามชิ้นส่วน
ที่นั่นมาขอเก็บ med kit ตัวเองกับ bandage ก่อนเนาะเฮ้ยมันตกใจมันโผล่มาตรงหน้าเลยเบ้หรอก
โอ้ยโอ้ โอ้มาได้ไงวะ
เบ้อีกแล้ว med kit มาอยู่ตรงนี้ตุ้ยเย่
อ๊บ
คู นั่นแหละฮะทุกคนอัปเดตใหม่ที่มีเอเลี่ยน ufo พูดเลยว่าอุปกรณ์ปืนนี่มันไฮเทคมันหล่อเท่มากลองมาเล่นกันได้นะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หมากับลูกพี่ด้วยบ๊ายบาย
ยิงแรงจริงแต่ยิงหนึ่งนัดรอหนึ่งนาที